สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับลิสาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะลิสาก็มีข้อมูลดีๆนะคะ มาแชร์กันมาคุยกันอีกเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะเราจะคุยนะคะในเรื่องของบัตรกดเงินสดค่ะ แต่บัตรกดเงินสดตัวนี้เป็นบัตรกดเงินสดของธนาคารเกียรตินาคินนะคะ ซึ่งเป็นสินเชื่ออีกชนิดหนึ่งเป็นมาในรูปแบบของบัตรกดเงินสดนั่นเองนะคะ บัตรกดเงินสดตัวนี้นะคะของธนาคารเกียรตินาคินนะคะ ชื่อบัตรกดเงินสด เค เค พี Cash Card นะคะซึ่งเป็นบัตรกดเงินสดเนี่ยที่เหมาะกับคนนะคะที่ต้องการนะคะเงินหมุนเวียนนะคะ แล้วก็อาจจะต้องการเป็นสำหรับเพื่ออุปโภคบริโภคด้วยนะคะ โดยให้วงเงินสูงสุดเนี่ยถึง ห้าแสน บาทเลยทีเดียว พิเศษกว่านั้นนะคะ ก็คือธนาคารเกียรตินาคินนะคะ สามารถนะคะให้คุณกดเงินนะคะได้ต่อวันนะคะ สูงสุดถึงวันละ หนึ่งแสน บาทเลยนะคะ โดยที่สินเชื่อที่เป็นในรูปแบบบัตรกดเงินสดของธนาคารเกียรตินาคินตัวนี้เนี่ยไม่ต้องมีคนค้ำหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งนะคะเป็นสินเชื่อบัตรกดเงินสดที่น่าสนใจมาก เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะลิสาจะพามาดูข้อดีของสินเชื่อบัตรกดเงินสดของ เค เค พี Cash Card ก่อนก่อนนะคะว่าเป็นบัตรนะคะที่มีลักษณะว่าเอกสารเนี่ยไม่ยุ่งยากแล้วก็สมัครง่าย ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราสามารถหมดปัญหาในการเรื่องของการผ่อนชำระ เพราะเราสามารถชำระขั้นต่ำเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินต้นรวมดอกเบี้ยนะคะ แต่ยังไงก็ต้องไม่น้อยกว่า ห้าร้อย บาทนะคะ ทีนี้นะคะบัตรกดเงินสดตัวนี้นะคะ สามารถจัดจากกดจากตู้ เอ ที เอ็ม ได้ทุกๆที่นะคะ ที่มีเครื่องหมาย เอ ที เอ็ม Pool หรือว่า Union Pay ซื้อสินค้าหรือจ่ายชำระค่าสินค้าได้จากร้านค้าที่มีเครื่องหมาย Union Pay ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็นะคะช่องทางนะคะในการชำระเนี่ยคืนให้กับธนาคารสามารถทำได้หลายๆช่องทางด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะลิสาจะพามาดูต่อมาในส่วนต่อมาก็คือคุณสมบัติของคนที่ต้องการจะสมัครบัตรกดเงินสดตัวนี้ ถ้าคุณเป็นบุคคลธรรมดา บุคคลทั่วๆไปเนี่ยผู้กู้นะคะก็ต้องมีอายุ ยี่สิบ ไม่เกิน หกสิบ ปี แล้วต้องมีรายได้อยู่ที่ สองหมื่น บาทขึ้นไป แล้วก็คนกู้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำงานอยู่นะ คุณก็ต้องมีอายุการทำงาน สี่ เดือนขึ้นไปนะคะ มีหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้สะดวกนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ คนกู้นะคะ จะต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ไม่เกิน หกสิบ ปีเช่นกัน ต้องมีรายได้ต่อเดือนนะคะ สามหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ถ้าผู้คนที่จะกู้เนี่ยนะคะ ที่ทำเป็นเจ้าของธุรกิจก็ต้องทำงานมาแล้วไม่ต่ำกว่า สาม ปี มีการจดทะเบียนนะคะ ในรูปแบบนิติบุคคลหรือมีทะเบียนการค้านั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมีหมายเลขโทรศัพท์สามารถติดต่อได้ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานด้วยนะคะ ในส่วนต่อมานะคะเราก็จะคุยกันถึงในเรื่องของเอกสารในการประกอบกิจการประกอบการขอสินเชื่อนิดนึงนะคะคือเอกสารเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นพนักงานบริษัทหรือเป็นคนที่มีรายได้ประจำเนี่ยก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนจำนวนสองชุดสำเนาทะเบียนบ้านนะคะหนึ่งชุดแล้วก็สำเนาหน้าแรกสมุดบัญชีเงินออมทรัพย์หรือกระแสรายวันสลิปเงินเดือนตัวจริงหรือหนังสือรับรองรายได้ล่าสุดไม่เกินสองเดือนนะคะแล้วก็ statement นะคะย้อนหลังไปหกเดือนแต่ถ้าคุณนะคะเป็นคนที่ ทำกิจเป็นเจ้าของ กิจการหรือเป็นอาชีพอิสระเอกสารที่คุณจะต้องใช้นี่ก็จะมีเรื่องของสำเนาบัตรประชาชนนะคะจำนวนนะคะสองฉบับ แล้วก็สำเนานะคะทะเบียนบ้านเนี่ยหนึ่งฉบับ แล้วก็มีเรื่องของอ่าสำเนานะคะหน้าแรกสมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์หรือกระแสรายวันด้วยนะคะแล้วก็สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลย้อนหลังไปไม่เกินสามเดือนแล้วก็สำเนาทะเบียนการค้านะคะแล้วก็นะคะต่อมาก็คือจะเป็นสำเนาบัญชีเงินฝากแสดงรายได้ย้อนหลังหกเดือนนับจากปัจจุบันนั่นเองทีนี้นะคะในส่วนต่อมานะคะที่ลิสาอยากคุยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของส่วนที่ว่าเวลาถ้าเกิดคุณจะทำสินเชื่อ สินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคลเนี่ยนะคะลักษณะสินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคลเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เด่นตรงที่ว่าไม่ต้องชี้แจงจุดประสงค์ในการขอสินเชื่อมากนะคะแล้วก็ได้เร็วนะคะหลักฐานการประกอบเนี่ยในการสมัครเนี่ยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันแต่สินเชื่อตัวนี้นะคะก็ยังเป็นสินเชื่อที่มีดอกเบี้ยนี่ค่อนข้างจะสูงด้วยนะคะฉะนั้นนะคะในการที่เราขอเงินเงินกู้เนี่ยก็เอากู้ที่เราพอดีที่เราไหวคือถ้าเราหักค่าใช้จ่ายอะไรออกไปแล้วเนี่ยเราเราก็ลองดูว่าเราเหมาะสมที่เท่าไหร่นะคะไม่ต้องไม่ต้องขอมามากจนเกินไปเอาเอาที่เราพอดีกับตัวเรานะคะจะได้แบบเวลาผ่อนคืนจะได้ตรงต่อเวลาแล้วก็จะได้มีเครดิตที่ดีต่อไปในการขอสินเชื่อคราวหน้าด้วยนะคะ